สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีช่องวรนา Channel ผู้ติดตามช่องวรนา Channel ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะแนนก็ได้ เอารถของ คุณตาน้องพร้อมนะคะ ออกมา เพื่อมาทำธุระแล้วก็ มาทำธุระอะไรอะไรหลายอย่างนะคะ แล้วก็เอารถของคุณตามาเติมน้ำมันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ อยู่ดีๆอ่ะน้องพร้อมก็ ก็ถามหาจากปกติที่แบบว่าไม่ค่อยได้ถามหาแบบทีๆอะไรเงี้ย แต่นี้ก็ถามหาแม่ ตา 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 อยู่เงี้ย เลยถามถามไปว่าน้องพร้อมคิดถึงตาเหรอลูกอะไรเงี้ย มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบ จุกอกมากคะ นะคะ ไฟลูก มันเป็นอะไรที่แบบมันจุกอกอะเราไม่รู้จะพูดยังไง เราไม่รู้จะพูดคำไหนว่าตาอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน คือเข้าใจไหมว่า ตาก็ไม่ได้อยากจะเสีย ตาไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะเสีย ถ้ารู้ตัวเองว่าตัวเองจะเสียตัวเองก็คงแบบ เสียใจที่จะต้องจากหลานไปอะไรเงี้ย ขนาดแม่ถามว่า ก็คือคุณยายน้องพร้อมนะคะ ถามว่า ถ้ามีคนมาซื้อ น้องพร้อมไปสิบล้านอ่ะจะขายไหมอะไรเงี้ย ตาบอกว่าโอ๊ยขายไม่ได้หรอก บอกขายไม่ได้ขายไม่ลงคิดถึงหน้าอยู่อะไรเงี้ยก็คือด้วยความพลัดพราก ก็คือด้วยความที่แบบ ไม่อยากพลัดพรากอะทุกคน ขนาดเงินเยอะแค่ไหน เขาก็ ไม่เอา อันไหนก็ไม่มีค่าเท่ากับหลานเขาแล้วอะไรเงี้ย แล้วทุกคนดูสิ มันเหลือใจแค่ไหนด้วยความความตายอ่ะทุกคน แต่ที่มาพูด นี่ไม่ได้แบบว่าครับ ไม่ได้อยากให้ไม่ได้ให้ตาเป็นห่วงนะคือ ตาตาเสียแบบเนี้ยก็ดีแล้วก็คือแบบ ไม่ได้เสียแบบเหมือนคนอื่นที่แบบ เสียในสภาพที่ไม่ดีเสียในแบบที่ทรมานอะไรเงี้ยอันนี้เขาแบบ ไปแบบ มีความสุขไปแบบ ไปแบบไม่ทรมานเลย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ ไม่แบบปากบิดปากเบี้ยวไม่เกร็งมือ ถ้าเกร็งมือสักนิดก็คือแบบ เราก็พอเข้าใจได้ว่าอุ๊ยอย่างน้อยก็ทรมานนิดนึงอ่ะก่อนตายอะไรเงี้ย แต่นี้แบบปากก็ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เกร็งไม่อะไร ก็เหมือนคนนอนหลับอยู่บนรถไปเฉยๆนะคะ ก็ยังดีกว่าคนที่แบบเกิดอุบัติเหตุเสียหรือว่าโดนยิงหรือว่าอะไรที่มันมันตายแบบไม่ดีอ่ะ อันนี้ตายแบบคนที่มันหมดลมจริงๆ พอเผาออกมาแล้วก็กระดูกขาวจั๊วเลยทุกคน แต่นี้แบบที่นั่นร้องไห้นี่ไม่ใช่อะไรนะ คือแบบมันเหลือใจแบบตาเขารักหลานมาก ยังเขาก็ไม่อยากพลัดพราก แต่ได้แต่บอกน้องพร้อมว่าหนูต้องเป็นเด็กดีไหมให้สมกับที่ตารักนะอะไรเงี้ย หนูต้องเชื่อฟังคำสอนของตานะ หนูพร้อมคิดถึงตาไหมลูก หนูคิดถึงตาไหมครับ ฮะ คิดถึงตาไหมอย่าไปเล่นครับ เวลาเห็นรถไถหรือว่าเห็นอะไรก็ของตาของตาหมด วันนี้ก็คงแบบที่ถามบ่อยก็เพราะว่าแบบเอารถของตามาใช้อะไรอย่างเงี้ยแหละ เอารถไหนเอารถของตามาขี่แล้วก็คือแบบเห็นอะไรที่เป็นของตาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถามหาถาม ถามบ่อย แล้ววันนี้ก็พาพานางออกมาข้างนอกด้วยก็พานางมากินนู่นกินนี่แหละ หรือว่าพาแบบไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อกลัวนางเหงากลัวนางเบื่อ วันนี้ยายไม่ได้มาด้วยถามแล้วว่ามาไหมอยากมาไหมสงสัยในมีความรู้สึกว่ายายอยากอยู่คนเดียวอยากแบบทบทวนอยากจะคิดถึงตาอยากอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่โลกคนส่วนตัวนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ายายก็เหมือนเงาเงาอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนเหงาทุกคนยังคิดถึงตาหมดแนนก็คิดถึงพ่อเพราะว่าพ่อเป็นพ่อที่ดีมาก เอาคิดดูขนาดลูกคนอื่นอ่ะ มีพ่อที่ไม่เออไม่ดีอ่ะเขายังคิดถึง แล้วนี่ พ่อนี้คือแบบดีคือเป็นพ่อที่ดีเต็มที่เลยคือแบบไม่มีไม่มีที่แบบติเลยอะไรเงี้ย คือคิดถึงขนาดไหนจะรักขนาดไหนคิดดู แล้วกับหลานนี่นะโอ้โห ให้ไกวนี่ถึงไหนถึงกันไม่เคยว่าหลานดื้อไม่เคยนู่นนี่นั่นหลานดื้อก็บอกว่า เออ ไม่เหงาดีอยู่กับหลานไม่เหงาดี เลี้ยงหลานดีดี ห่วง ทุกอย่าง น้ำในโอ่งนี้ที่แม่ ลองไว้ก็ตักทิ้งหมดกลัว หลานจมน้ำในโอ่ง กลัวตกน้ำในห้องน้ำก็บอกไม่ให้ลองไว้อะไรเงี้ย บันไดที่อยู่สูงๆอะไรเงี้ยก็หาอะไรมาลองไว้กลัวหลานตกบันได ครับ เออไปมาแม่จะลงไปละ ไอ้หนูวันนี้หนูหนูแม่ถามหน่อยหนูพร้อมมานี่ก่อนแม่ถามหน่อยนี่ตอบคนดูสิหนูคิดถึงตาไหมวันเนี้ย หนูคิดถึงตามากไหม หนูรักตามากไหมครับเออตาได้ยินแล้วนะตารู้แล้วนะลูก ตาเขาคิดถึงหนู ตาเขามองหนูอยู่ตลอดรู้ไหมลูกเพียงแต่เราไม่เห็นรู้ไหมครับ อะไรอ่ะไหนดูสิ หนูเป็นคนดีให้สมกับที่ตารักนะรู้ไหม ตาสอนอะไรหนูจำได้ไหมลูก หนูเป็นคนดีให้หนูตั้งใจเรียนให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ของตานะ ไปไปไปใส่แมสไป ไปเอารองเท้ามาด้วยครับ รองเท้าแล้วก็ปิดการ์ตูน อืมปิดการ์ตูนจ้า วันนี้ก็ ซื้อนมไอ้นี่ให้กินเอาไปไหนละ เห็นไม่ได้กินนม สองสองวันละก็เลยแบบเออคิดว่าให้กินนมนี้คงไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็พอกินนมนี้ไปก็เจ็บท้องอีก ไม่รู้จะทำไง เดี๋ยวกลับบ้านไปเอายาให้กิน ไม่เอาเหรอ อ่ะนี่เอาใส่แมสก่อน แล้วหนูปิด ปิดไอ้นี่ยังไงอะลูกไหนดูซิปิดตูนยังไงทำไมเป็นอย่างเงี้ยล่ะ พอคุยถึงตามันก็อด คิดถึงไม่ได้มันไม่มีใครที่แบบเกลียดแกเลย มีแต่คนรัก มีแต่คน บอก มีแต่คนแบบ คิดว่าแบบไม่น่าจะเป็นไปได้มันเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้าล่ะ นาฬิกาใส่ไหม รองเท้าอีกข้างหนึ่งอยู่ไหนไปดูซิตรงเนี้ยไปดูเนี่ย โอเคทุกคนค่ะคลิปนี้เอาไว้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะพานางลงไปหากินอะไรแล้วก็ก็ กลับไปว่าจะ เออว่าจะทำงานต่อถ่ายงานต่อนะคะเพราะว่าอันนี้ออกมาก็มาฆ่าเวลาเพื่อที่ รอพ่อนางกลับมาเดี๋ยวให้นางให้พ่อมาดูให้คุณพ่อมาดูลูกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย